คุณแม่ถามว่าขอสอบถามค่ะลูกสาวอายุ6 ปีอยู่อนุบาล3แต่เพื่อนเรียกเพื่อนว่าแฟนกลับมาจากโรงเรียนเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนกับคนเด็กคนนี้ในวัยนี้เราจะคุยกับเด็กยังไงในเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสอดคล้องกับเมื่อกี้เนอะที่เน้นว่าเราไวกับความรู้สึกลูกใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามลูกมันเล่าพูดอะไรก็ตามเนอะแม้ว่าเราจะเข้าหูเราไม่เข้าหูเราเราจะชอบไม่ชอบเนอะเราก็ฟังก่อน เนอะถ้าเขากล้ามาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามลูกพูดหรือแสดงอารมณ์อะไรกับเราอ่ะจริงๆเราต้องรู้สึกดีใจเนาะในแง่ว่าจริงๆลูกดูไม่ยากเนาะคือยิ่งลูกพูดอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนเข้าใจไม่ยากมาก เราอาจจะเซนซิทีฟเราจะถามเขาตรงๆก็ได้เนาะว่าอ๋อ หนูมีเพื่อนเหรอคนนี้เหรอแล้วหนูเรียกเขาว่าแฟนเหรอแฟนของหนูคือยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เออคือถ้าเป็นไปได้เนาะไม่ว่าลูกจะสื่อสารออกมายังไงสิ่งสำคัญก็คือ คนเป็นพ่อแม่ที่จะเลี้ยงลูกเชิงบวกเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังเนาะทุกเรื่องเลยซึ่งอันนี้จะใช้มากๆโดยเฉพาะถ้าเราเป็นพ่อแม่ลูกวัยรุ่นเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกวัยรุ่นจะไม่ค่อยมาเล่าอะไรให้เราฟังมากเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเขาแค่แบบถอนหายใจสองทีหรือพูดอะไรบางอย่างที่แบบนานๆพูดข้ามเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนาะเราอย่าเพิ่งเก็บเขาเรียกอะไรแบบว่าลูกไปเลยอย่างเงี้ยมันจะปิดการสนทนาทันทีเนาะแค่บางทีลูกคอมเมนต์ข้าวเราข้ามเห็นเลยอะไรเงี้ยเราต้องรีบดีใจเลยเนาะวันนี้ลูกยอมพูดแล้วทุกทีร้อยวันพันปีไม่เคยพูดกับเรานะมันก็เหมือนกับเรื่องแฟนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะเป็นการทำให้ บรรยากาศในบ้านต่างๆเนาะมันก็จะออกไปในเชิงที่ดีๆอ่ะไม่ได้เป็นในเชิงตำหนิเนาะเพราะว่าเอางี้เนาะพ่อแม่ร้อยละร้อยเนี่ยอยากสอน แต่การสอนเนี่ยมันต้องมาในจังหวะที่เหมาะสมเนาะอย่างเช่นเงี้ยเอ้าทำไมเธอ6 ขวบอยากมีแฟนแล้วเหรอแก่แดดจังเลยเนาะอายุขนาดนี้เองอย่างเงี้ยโทษนะครับก็ปิดการสนทนาไปโดยปริยายเนาะแต่ลูก6 ขวบก็อาจจะเอาคืออะไรเหรอแม่แก่แดดคืออะไรเหรอคะอะไรเงี้ยลูกก็อาจจะอยากรู้แต่ว่า เราก็แค่ฟังแล้วก็ ฟังด้วยความเข้าใจเนาะฟังด้วยการแบบไม่ตัดสินเนาะ อยากให้คุณแม่รับฟังด้วยใจจริงๆเนาะอยากแค่เหมือนได้ยินเสียงที่ลูกเล่าแล้วมันผ่านไป นะครับเพราะว่าพอเขาเล่ามาอย่างเงี้ยเราจะได้รับรู้แล้วที่หนูบอกว่าคนนั้นเป็นแฟนเนี่ยแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างล่ะลูก เช่นเขาบอกหนูก็สนุกเนาะหนูชอบเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับคือต้องเรียนว่าวัยเนี้ยเวลาพูดเรื่องแฟนหรืออะไรเงี้ยเนาะเด็กก็ไม่ คือเราในฐานะผู้ใหญ่อ่ะจะมักจะมีกรอบความคิดแล้วเราก็จะเอากรอบความคิดนั้นของเราโหยแฟนเนาะต้องไปถึงไหนถึงไหนแน่เลยเนาะเอางี้นะลูกไม่ใช่ซีเลบอ่ะเหมือนนักแสดง เดี๋ยวเราจะโดนจับไหมคุณเกศว่าแบบ อ๋อคนดูดูกันอยู่คนคุยคนคุยเดี๋ยวนี้แปลว่าแฟนถ้าแฟนนี่คืออีกเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลูกเราไม่ถึงเลเวลนั้นอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็อย่าเอาบรรทัดฐานของผู้ใหญ่เนี่ยมาตัดสินของเด็กเนาะเด็กวัยนี้ส่วนใหญ่ก็คือแค่อาจจะเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็บางทีอาจจะเป็นแบบเพื่อนๆในห้องเขาล้อกันเฉยๆอ่ะเนาะหรือเขาพูดกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เราก็เลยทำให้ลูกก็ฟังแล้วก็ อะไรเงี้ยเรามันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามารับฟังเขามากขึ้นแล้วก็ถามความเห็นลูกเลยว่าลูกรู้สึกยังไงลูกเข้าใจว่ามันคือยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้แม่ฟังซิไอ้คำว่าเรียกว่าแฟนเนี่ยมันเป็นยังไงอ๋อเหรอแล้วหนูอยู่โรงเรียนทำอะไรกันบ้างเงี้ยบางทีคำว่าแฟนก็คือแค่อ๋อก็คือเขาแบ่งขนมให้อะไรประมาณแค่นี้เองอ๋อเราก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อเพื่อนลูกคนนี้ก็ดีเนอะเขาเป็นคนมีน้ำใจดีแล้วลูกล่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราจะได้เข้าใจลูกมากขึ้นเพราะอย่างที่อาจารย์พรบอกเนอะคือพอเรา sensitive เสร็จเรา response ได้อย่างเหมาะสมไง response คือตอบสนองได้อย่างเหมาะสมไม่ได้ดุไม่ได้ว่าลูกไปก่อนมันก็ทำให้บรรยากาศตรงนั้นเนี่ยดีขึ้นแล้วเผื่อมีอะไรเนอะลูกก็จะกล้าที่จะมาคุยกับเราเนาะอันนี้ในเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้ก่อน